น่ารักไหมอุ้ยน่ารัก น่ารักเนาะอุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย น่ารัก อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักน่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราก็สู่ช่องของไซอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาแกะน้องกระต่ายกล่องนี้กันค่ะ ชื่อกล่องว่า Momo Bunny Wish นะคะ นี่ หน้าตากล่อง น่ารักไหมน้องแบบดูตะมูตะมีมากอะ่ะ เราไม่รอช้านะคะ เราจะแกะน้องเลย ว้าว อุ้ยกล่องน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวหยิบออกมาเลยดีกว่า คือเราอ่ะไปเจอกล่องนี้มาแล้วเราก็ชอบเป็นการส่วนตัวเนื่องจากเราเกิดปีกระต่ายกันนะ <laughs> เราเจออะไรที่มันเป็นกระต่ายมันก็แบบ น่าซื้อไปหมด อุ้ยน่ารัก ดูกล่องสิ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็นี่ข้างบน น่ารักเนาะ มันจะมีทั้งหมด 9 ตัว ใช่ ซึ่งไม่น่าจะมีซีเคร็ทนะ อ๋อ น้องไม่ใช่แบบฉีก เอ้ย แต่เขามีรอยปะตรงนี้ อ่ะ อุ๊ย การ์ดใบเล็กน่ารักน่ารัก กล่องแรก คือเราต้องบอกก่อนว่าเราอยากได้ตัวไหนในนี้ ตัวเราอยากได้ที่สุดก็คือตัวนี้ทุกคน แบบมันดูแบบแม่จีนอะดูแบบมีผ้าผิวไหวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยก็ตะมูตะมีดีนะ ที่เหลือมันก็แบบ มันก็น่ารักหมดอะเพราะฉะนั้น เราถึงซื้อกล่องนี้มาไง เพราะว่าแบบมันน่ารัก อะไรอะอุ้ยมีลูกกลมๆ หรือว่า จะเป็นน้องหัวจุ้มปุ๊ก เอ้ย น้องปลาแน่เลยอะ อะน้องหัวจุ้มปุ๊กจริงด้วยอุ้ย
ทำไมหัวมันจุ่มปุก
มันน่ารักจังเลยอ่ะอ๋อมันเป็นส้ม อุ้ยเธอมันน่ารักอ่ะ texture ของน้องคือจะเป็นกำมะหยี่นะคะ นี่ ดูสิเขาใส่ใจรายละเอียดมาก นี่หัวส้มก้านส้มน้อง มีหางด้วยนะ ชอบอ่ะ แล้วก็ texture ตรงส้มกับ texture ตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน หน้าน้องคือแบบน้องปัดแก้มด้วย คือแบบ accessory หน้า มันแบบมันนูนมา
นั่นแหละ
ใช่ น่ารัก <laughs>
ว้าว
สวยเนาะ อุ๊ย การ์ดเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นเนี่ยหรือถุงนำโชคนะ
เออ น่ารักอะเออ
เครื่องราง
ใช่ใช่ใช่เครื่องราง แล้วก็อันนี้เป็นชื่อซีรีส์นะคะ อุ๊ย น่ารักอะ น่ารักจังเลย น้องมีชื่อปะ ชื่ออะไร
กีชื่อออเรนจ์โมโม สรุปอ่านว่าโมโมหรือโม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 
เออว่ะ momo bunny wish momo bunny wish
<laughs>
มัน เออว่ะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ ใครเป็นแฟนคลับของน้องคนนี้ก็สามารถบอกได้นะคะว่าน้องชื่ออะไร มา กล่องต่อมา อุ๊ย กล่องนี้ตัวใหญ่ๆ อยากได้ตัวถือโครกอะ อะไรอะ น้องตีนี่เปล่า ปอกปอกของหลวงพี่จีนอะ อุ๊ย อุ๊ย ตัวที่เขาชอบว้าว
อ๋อ
น่ารัก มีผ้ากรุยกราย <laughs> ตัวเท้าน้อง ไม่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  สัตว์จะต้องใช้คำว่าตีน เออ นี่ดูตีนน้อง ดูดิ น่ารักปะ มีความแบบกุยกาย ผ้าจีนเนี่ย ผ้าจีน แกะครกก่อน อุ้ยมีอะไรอยู่ข้างในด้วย ไม่ใช่ตำทิพย์นะจ๊ะ เป็นตำจริงๆจ้า ซึ่งครกต้องทำมาจากอะไร ทำมาจากหยก อุ้ย อยากแต่ให้ทุกคนดูอะไรก่อนดี อ่ะดูสากก่อน แต่ว่าสากไม่ค่อยมีอะไรมาก เป็นตรงนี้ นี่ครก คือแบบ มันมีลายด้วยนะทุกคน แล้วก็ข้างในครกก็คือ มีของอยู่ข้างในด้วยจ้า นี่เป็นไง น้องตำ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 นี่การ์ดน้อง น่ารักอ่ะ กล่องถัดมาเลย คือแบบมัน แกะง่าย แล้วด้วยความที่การ์ดมันเล็กอะเราไม่ต้องกลัวว่าการ์ดจะโผล่ น้องตัวกลางเปล่า
เป็นไปได้นะตัวใหญ่
เนาะ น้องนอนอยู่บนอะไรอะลูกพลับเหรอ
อ่ะไม่ใช่
อุ๊ย อะไรอะอุ๊ยตัวนี้ก็น่ารัก อุ๊ยน้อง <laughs> น้องอยู่บนเปลือกหอย อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ นี่โบ ข้างหลัง สวยแล้วน้องทำแบบ น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ คือสีของ เปลือกหอยเนี่ยมันแบบ มันไล่เฉดเป็นแบบม่วงชมพูฟ้าประมาณนี้ป่ะ แบบ น่ารักอ่ะ คือตอนเนี้ย accessory อ่ะแบบอันนี้ส้มอันนี้ผ้าอันนี้โบ material ไม่เหมือนกันเลย
<laughs>
น่ารักเนาะ อันนี้เป็นการ์ดของน้องนะคะ ตัวนี้ก็น่ารัก แต่ว่า แค่ตอนดูจากรูปอะเราไม่ได้ เห็นอะไรมากไง อุ้ยน่ารักอะ กล่องถัดมา คือถ้าเกิดเรา ดึง ใช้คัตเตอร์นั่นแหละ อุ้ยตัวนี้ก็ตัวใหญ่ อ่ะ เขาว่าตัวนี้อาจจะเป็นน้องลูกพลับหรือไม่ก็น้องที่ถือไพ่นกกระจอก น้องปลาเหรอ
มีปลาด้วยเหรอ
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวน้องผ้าจีนนี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเซเลอร์มูน
แล้วน้องเนี่ย
ชื่อ บิวตี้โมโม
บิวตี้อ่ะ อุ้ยไม่ใช่ เดาไม่เคยถูกเลย เนี่ยพอจับโดนตรงเนี้ย จับโดนหูน้องอะแล้วชอบคิดว่าเป็นหางปลาตลอดเลย
ตัวนี้ชื่ออะไรมันนี่คำคำ
มันนี่ขำ
คำอันนี้เงินมามานี่
ๆอ๋อคำคำอ๋อ อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วแบบ ข้างหลังน้อง น้องแบบผูก โบแบบนี้ นี่คือเบาะน้องนะคะ มีลายแค่ตรงนี้ข้างหน้า สวยอ่ะ ดีใจ ดีใจซื้อเซตนี้มา ข้างในมีอะไรไหม ไม่มี แต่เราอยากรู้ว่า น้องห้อยคำว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่าการคลัง ก็คือเงินปะ
เออ
ว้าว สิริมงคลจริงๆเลยเซตนี้ ดูการ์ด ดูการ์ด โอ้ยน่ารัก นี่การ์ด กล่องนี้ ตอนนี้แถวบนได้หมดแล้ว ทำไมทุกตัวมันออกมาแล้วมันดูตัวใหญ่จังเลยอะ
มันตัวใหญ่
เฮ้ย ตัวนี้เขาว่าเขาเดาถูก มันน่าจะเป็นน้องไพ่นกกระจอก
มันมีเหลี่ยมๆหรอ
ใช่ ใช่ไหม ใช่ป่ะ มันคือไพ่นกกระจอกป่ะ ที่โมลีมันเล่นน่ะ
น่าจะใช่นะ
โอ้ยน่ารักอะแล้วแก้มน้องคือแบบ น้องเท้าแล้วแก้มมันแบบย้อยขึ้นมา แบบเหมือนมันดันแก้มอะ น่ารักมาก ขาก็คือแบบเป็นเขย่ง ใช่ป่ะ พวกขา เออ ใช่ ใช่ ต้องมองด้านข้างถึงจะเห็นหรือเปล่าอะ เห็นไหม เห็นไหม น้องเขย่งนิดนึง จมูกมันน่ารักจริงๆเลยอะ มันแบบกระปุกกระปิก ไหน ทำไมมันบอกว่าแปลว่าผมอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อน้องคืออะไรอะ
ชื่อวินวิน โมโม
วินวินอะ
ใช่
发。
ฟ้า ทำไมจะ คืออะไรอะ
มีคำอะไรจากในตัวไพ่อันนี้ปะ
อ๋อ มีความเป็นไปได้ แต่เราไม่รู้มันแปลว่าอะไรอะ
ไม่เคยเล่นนะ
เออ เราไม่เคยเล่นน่ะ มีใครรู้ช่วยบอกบุญที คือมันเป็นแบบตัวที่ดีเหรอหรือยังไง เล่นแล้วแบบชนะอย่างนี้เปล่า การ์ดนะคะ เพราะมันน้องชื่อวินวิน กล่องถัดมา ตัวนี้ก็ใหญ่
ใหญ่ทุกตัวหรอ
<laughs> อุ้ย อุ้ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ น้องสะพายถั่ว อ๋อ ไม่เหมือนถั่วมากอ่ะ
แล้วมันคือถั่วหรือเปล่า
มันเหมือนแบบถั่วลิสงอ่ะ ดูดิ แล้วคือแบบมันเป็นกระเป๋าน้องอ่ะ น่ารัก แล้วน้องอยู่บน อ๋อ อีกอันหนึ่งที่แยกมันคือรูปพลับจริงด้วย เขาชอบกินมันอร่อย แต่ว่าลูกพลับเนี่ยเป็นแบบผลไม้ที่เป็นสิริมงคล ส้มก็สิริมงคล ก็คือโดยรวมแล้วเขาว่าอันนี้น่าจะเป็นการอวยพรปะ แบบมันดูเป็นอะไรที่เป็นสิริมงคลหมดเลย น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ Good New Momo
Good News มาประกอบกันแล้วเป็นอย่างนี้หรอ ให้ดูรูปพับแยกก่อน ดูสิ แต่ว่าตอนเรากินอ่ะ มันไม่ได้แบนนะ แต่ว่า ตอนเราดูซีรีส์อ่ะ มันจะเป็นลูกพลับที่ อบแห้งหรืออะไรที่แบบมันจะใส่กล่องมา มันจะแบบเป็น feel นี้แหละ แบนๆอย่างนี้แหละ ก็คือเป็นการอวยพร การ์ด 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 นี่ก็คือ การ์ดของน้องนะคะ อุ้ยเหลืออีก3ตัว ก็คือจริงๆอ่ะ บล็อกเนี้ยสุ่มก็ได้นะ แต่ว่าเราอยากได้ทุกตัวอะไรเงี้ย มันแบบ มันน่ารักอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสุ่มมาก็คือได้ตัวไหนมันก็น่ารักหมดเลย ลูกพับมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดว่ะ แล้วตัวอะไรใหญ่สุดอะ ปลาเหรอ อุ้ยอันนี้อะไรอะ
ในรูปพับมันรูปเบลเลอร์เลยนะ
ใช่
อันนี้มันรูปไม่เท่าตัวมันเลย
อะไรอ่ะ กังหันหนอ
น้องมาพร้อม ฐานได้เลย
ใช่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 เพราะน้องเป็นท่าเดิน เออเขาจับอันเนี้ยแล้วเขาไม่รู้มันคืออะไร แบบมันแบบ อะไรอ่ะเหลี่ยมๆนี่ น่ารักว่ะ น้องเป็นท่าเดินจ้ะ โอ้โอ้ นี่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 เป็นท่าเดินแบบนี้ เออมันก็เลยต้องแบบมีฐาน น่ารักอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ แฮปปี้โมโม
แฮปปี้ น้องแฮปปี้
เอ๊ะกังหันหมุนได้ด้วยเหรอ
ฮะจริงเหรอ รู้ได้ไง
เมื่อกี้ตอนจะตั้งแล้วกังหันมันหมุนเคลื่อนที่นิดนึง แบบ ว้าว
อุ้ย
แล้วเป่าลมให้มันหมุนได้ไหม
มันก็หมุนได้แหละแต่หมุนได้นิดเดียวอ่ะ ว้าวก็คือใช้งานได้จริง นี่ไงแบบเป็นคำอวยพร พัดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็พัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเรา เหลืออีก2กล่อง เหลือ2กล่อง เอากล่องไหนก่อนดี
ซ้ายก็ได้
นี่นะ เขาว่าตัวนี้มันเป็นตัว พัดจีนแน่เลยอ่ะ มันตัวเล็ก จริงด้วย แต่น้องทำแบบ
นั่นแหละป๊อกป๊อกป๊อกอะป๊อกป๊อกป๊อก
น่ารัก อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้มีแท่นรองมาให้ด้วย แท่นรองอันนี้เป็นของป๊อกป๊อกใช่ไหมอ่ะ
ใช่ เอาไว้วางป๊อกป๊อก
<laughs> คือมองด้านข้างอ่ะ มันเหมือนปลาเลยเว้ยทุกคน แบบ อย่างเงี้ย มันเหมือนปลาวาฬเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจับตรงด้ามใช่ป่ะ เหมือน กระดิ่งของโดเรมอน แล้วก็อันนี้เป็น ที่วางนะคะ เขาวางอย่างนี้เหรอ วางยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ แล้วน้องก็ปอกปอกแบบนี้เหรอ การ์ด นี่คือ การ์ดน้อน น่ารักเนาะ ตัวสุดท้ายแล้ว ไวจัง
ตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
RWJJ
ไม่รู้ไม่ย่อมาจากอะไรหรือเปล่า น่าจะย่อคำย่อของอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้เลย
หรอ แล้วก็ต่อด้วยคำว่าโมโม ตัวนี้ปลาแน่ๆ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
มันไม่มี secret ใช่ไหม
ใช่ไหม คือกล่องมันก็ไม่ได้ ใช่ กล่องมันก็โชว์แค่9ตัว
ป่า
ปลา ตัวนี้ชื่ออะไร
คือลัคกี้
ลัคกี้ โชคดีเหรอ อุ้ยน้องกำลังเพ้น นึกว่าน้องขี่ปลา น้องกำลังเพ้นสีปลาอยู่นะคะ น่ารักอะ ทำท่านั่งได้แบบ น่ารักมากเลยอะ ปลาปลา อ๋อ มันเลยแบบ ลายมันเลยไม่ได้ดูแบบเป็นปลาแบบปลาคาร์ฟหรือปลาอะไร เพราะว่าน้องกำลังถูกเพ้นสีอยู่
สีอะไรยังไม่ทั่วตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตัวใหญ่นะปลาเนี่ย
ใหญ่กว่าลูกพับอีกอะ น้องไม่มีเกล็ด ลูกกระตา ในช่วงหางมันยังแบบยังเพ้นไม่เสร็จ แล้วคือน้องจับยังไงอะ อ๋อ น้องจับอย่างนี้ นี่ อ๋อ แล้วก็เพ้น น่ารักอ่ะ การ์ดนะคะ นี่ และนี่ก็คือทั้งหมดของเซตนี้นะคะ Momo Bunny Wish เนาะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบตัวไหนเนี่ย ก็สามารถไปลองหาซื้อกันได้นะ แต่ว่าน่าจะยังมีขายอยู่ มั้ง ไม่แน่ใจอะ แต่ว่าแบบมันน่ารัก น่าจะมีขายแหละ หรือว่าแบบอาจจะแบบสั่งพีสั่งอะไรมา ถ้าเกิดแบบเขาไม่ได้มีสต็อกในร้าน แต่แบบน่ารักทุกตัวเลยอะ ความหมายดีด้วย ก็คือแบบ ดูสิ เหมือนได้ เครื่องราง อย่างเยอะ มีความเป็นแบบสิริมงคลแล้วน้องก็แบบน่ารักนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ชื่นชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย